วันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 เวลา 10:30 น.ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยคณะกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสหกรณ์โคนมศรีธาตุจำกัดตำบลหัวนาคำอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี เพื่อตรวจเยี่ยมกิจกรรมการผลิตอาหารหมักผสมสำเร็จ TMR พร้อมให้คำแนะนำในการพัฒนาการผลิตอาหารสัตว์ให้มีต้นทุนการผลิตที่ลดลง โดยสหกรณ์เป็นผู้ผลิตอาหารผสมสำเร็จจำหน่ายให้แก่สมาชิกเองแทนการซื้อจากบริษัทภายนอกพร้อมปรับปรุงพัฒนาสูตรอาหารโคนมให้เหมาะสมเพื่อให้ปริมาณน้ำนมดิบต่อตัวเพิ่มขึ้น พร้อมกันนี้ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญได้เข้าเยี่ยมชมฟาร์มนายสุนันท์มุนตรีบุตรสมาชิกของสหกรณ์ณเลขที่ 85 หมู่ 1 ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นฟาร์มโคนมขนาดกลางมีวัวนมจำนวน 78 ตัวสามารถผลิตน้ำนมดิบได้ 377.75 กิโลกรัมต่อวันโดยนำไปจำหน่ายให้กับอสค.ช่วยสร้างรายได้ให้สมาชิกได้เฉลี่ยเดือนละ 89,000 บาท ซึ่งปรับลดลงจากเดิม 2-30,000 บาท เนื่องจากปัญหาต้นทุนการผลิตที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีได้ให้กำลังใจแก่สมาชิกพร้อมรับฟังปัญหาต่างๆของสมาชิกเพื่อนำไปหารือแนวทางในการช่วยเหลือสมาชิกของสหกรณ์รวมกับกลุ่มวิชาการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์และสหกรณ์ขนมศรีธาตุจำกัดต่อไป